ปลานิลครับ ปลานิลครับปลานิล ปลา ปลานิลครับปลานิลหนูโดนไหมนะ โดนไหม โดนไหม อ้าวโดนนะครับเพื่อนๆ เข้าจุดน็อก นิ่งเลยนะครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มตอนเย็น หากับข้าวอีกแล้วครับหลังจากเมื่อเช้าได้ทั้งนิลทั้งชะโดไปแล้วนะครับชุดหนึ่ง นี่ก็มาปิดท้ายนะครับ โอเคอยู่ครับเพื่อนๆตัวใช้ได้อยู่ มาแล้วครับ หลังจากเราได้ปลามาแล้วนะครับแล้วก็เอาเครื่องใน ผ่าเอาเครื่องในอะไรออกหมดนะครับแล้วก็เราใส่สมุนไพร อ่าวันนี้ผมใส่ใบเตยหอมแล้วก็ ใบมะกรูด ใบกัญชาใบขมิ้น ตะไคร้นะครับใส่อะไรข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆผมจะทำการลาเกลือเลยนะครับ เทน้ำ ใส่เยอะได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเกลือเขาอยู่ข้างนอกเกล็ดนะครับไม่มีปัญหาอะไร ไม่ทำให้เนื้อข้างในมันเค็มนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากเรา เอาเกลือทาปลาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาก่อไฟเพื่อที่จะทำการย่างกันนะครับ โดยการใช้ใบมะพร้าวแห้งๆนะครับจะทำให้ติดไฟง่าย เทคนิคการก่อไฟง่ายๆนะครับเพื่อนๆวันนี้นำมาฝาก นี่นะครับ ปลานิลเผาเกลือ กำลังสวยเลยครับเพื่อนๆ เวลาย่างแล้วก็ สักสิบนาทีแล้วก็หมุนสักทีนะครับสิบนาทีหมุนสักทีนึง แป๊บเดียวนะก็สุกแล้วนะครับไม่นาน รอสักครู่นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ ปลาสุกแล้วนะครับเพื่อนๆ พร้อมขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ผมเตรียม ใบตองไว้นะครับ ใบตองตัดใบตองแล้วก็รองจานไว้พร้อมที่จะ โอเคนะครับเพื่อนๆปลาสุกแล้วเราก็มาแกะเช็คปลากันนะครับ วันนี้เราย่างแบบ ว่าแบบ ไม่ให้แห้งเกินนะครับไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ดูกันนะครับ
ใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
สมุนไพรวันนี้ก็มี เตยหอมใบมะกรูด ตะไคร้ ใบข่า ใช้มือดีกว่านะ <laughs> ลอกเราดูนะครับ แล้วก็ใบกัญชาด้วยครับ เราย่างแห้งไปแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ตัด <laughs> ได้อยู่ครับ ได้อยู่เนาะ
อือฮึ กัญชานี่ใส่กี่ใบคะ
ก็เสียใบครับ ได้อยู่ได้อยู่ แห้งแห้งแห้ง โอเคนะครับเนื้อสวยอยู่ เดี๋ยวลองเทสนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตักออกมาแล้วเป็นชิ้นแบบนี้เลย ใส่น้ำจิ้ม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทานให้ดู <laughs> อื้อหือ คุ้มค่ามากเลยครับ อร่อย โอเคครับ มาทานข้าวกันครับเพื่อน
ฮัลโหลโยคันบู